ฝนจะมาครับมีเรือร่วมทางอยู่ตรงนู้นด้วย เห็นไหมไกลๆตรงนู้นเดี๋ยว ส่องให้ดู นู่น มาซูมเข้าไปอีก ของบริษัทอะไรไม่รู้จะอยู่ไกลมาก ดูออกไปทางตะวันตกครับ ไกลมาก ฝนกำลังจะมา น่าจะโดนฝนแน่คืนนี้ มีข้างหน้าอีกครับมีมืดมาข้างหน้าอีก